เนี่ยนี่อีกตัวนึงอ่ะ
ตัวตัวนู้นหนีแล้ว
โอ้โดนนุ้ยกัดมา
เดินเล่นไม่เดียว
นี่พาลิงลี่
ไปไหมอ่ะ
ไปไหนตามกูเลยกูมาเออคอย
เออไป
ไม่
เพื่อนเรามึง
เดินไปดูเดินไปดู
เข้าสวนไป
บ้านมึงคนเดียวแกที่ฮกเลยอ่ะ
โสดครับพี่
กูขับรถไปบ้านกูจุ้งเลย
บ้านแก้ก่อนครับ
บอกว่าเด็กกันเนี่ย
สี่สิบนาวันแล้วกัน
กล้ามันเข้าไปช่วยตัวเองนะ
อะไรมึงอะไรแจ๊ค
มันช่วยเหลือตัวเองในการ
ไม่บอกกูตัวเองวะ
ทำเองครับผมพี่ทำเองเนาะ หยิบออกเวีย
อุ้ยโล
บนโลกนี้ใครฆ่าใครถึงชั่วโมงนะ
ถ่ายคลิปก่อน
เออ
รีวิวอ่ะ
รีวิว ไม่มีฟิลเตอร์ใส่นะครับสด
สดๆไม่มีฟิลเตอร์
เฮ้ยน้องบ่าวพึ่งน้องน้องพึ่งพี่โลน้องไอ้ของไว้ไหน พึ่งน้อง
เฮ้ย
น้องพึ่งน้อง
อุปกรณ์อุปกรณ์อ่ะ
เดียวน้องพี่ได้รวยไหมเร็วนะน้อง
ทำกับข้าวเร็ว ใส่น้ำมันเลยวะ
แ
แก๊สทำทำไมนะใช่อะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมาแล้วเห็นไหม
อืมกินข้าวละ
เดี๋ยวห้องน้ำเลย
ไปได้ข้าวละ
บ้าน
เอาไปได้เอาไปได้
กูไปบ้านกูได้บ้านกูหลายตัวเป็นก้อน
ได้ได้พอได้ได้ได้ไหม
ไม่ไม่ดีกว่า
ไปไหมกวนไหนไปไหมเหรอ
ไอ้ยอยากอยากกินมัน
แม่ให้เอียว
ได้แล้วนะ
Amazing
เบอร์เห็นไหมหน้านี่หว่า
บิดแก๊สเรามา
เห็นนากูที